หลังจากที่เราคุยกันไป สอง ช่องแล้วนะครับ คราวนี้เราจะมาคุยอีกช่องหนึ่งที่มันมีความสำคัญพอๆกัน ช่องที่ว่านี้ก็คือ เนี่ยครับ Channel หรือช่องทาง นะครับ ช่องทางที่ ลูกค้าจะมาเจอสินค้า แล้วช่องทางที่สินค้าจะไปถึง ลูกค้าได้นะครับ จะคุยอยู่ ในช่องนี้จะมีอยู่ สอง ประเด็นนะครับ ประเด็นที่หนึ่งก็คือ มาเจอได้ยังไง เจอได้อย่างไร อันที่สอง ส่งได้ อย่างไร มีมีสองสองประเด็น ประเด็นแรกก่อนนะครับ ประเด็นที่หนึ่งก็คือว่าจะเจอได้ยังไง หมายความว่า พอเราสร้าง Product ขึ้นมา สร้างผลิตภัณฑ์ขึ้นมา สร้างระบบการให้บริการขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับ ลูกค้าจะมาเจอ ของของเราได้อย่างไร มาเจอสินค้าเราได้อย่างไร มาเจอบริการเราได้อย่างไร เราจะมีการสื่อสารกับเขายังไงบ้าง นะครับ ผ่านช่องทางไหน เป็นออฟไลน์ เป็นออนไลน์ เราจะ ใช้อะไรเป็นเครื่องมือในการสื่อสารไปยังลูกค้า ให้เขาได้รู้จักนะครับ ให้เขาได้เห็น ให้เขาได้ชอบนะครับ อยากจะมาเยี่ยมสถานที่ที่เราสร้างเอาไว้ เรา เราต้องทำยังไงบ้างนะครับ ผมตรงตรงในช่องนี้ เรื่องของโซเชียลมีเดียมันก็จะมาละนะครับ เรื่องของ Facebook เรื่องของ ไลน์ ก็จะมาละ ก็จะทำให้ คนต่างๆเหล่านั้นที่เป็นกลุ่มเป้าหมายเรานะครับ มาเจอกับนะครับกลุ่มเป้าหมายเรามาเจอกับ สินค้าของเรานะครับ ดังนั้น ในช่องนี้นะครับนักเรียนก็จะได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องของการการใช้โซเชียลมีเดีย การใช้สื่อออนไลน์ สื่อดิจิตัล ได้มีการสร้างนะครับ สร้างโฆษณา มีการออกแบบ ตรงนี้เกิดเกิดกิจกรรมขึ้นขึ้นเยอะเลยในช่องนี้ เพื่อที่จะทำให้ ส่งเสริมกระตุ้นให้ลูกค้าให้กลุ่มเป้าหมายของเราได้มาเจอกับงานของเรา นะครับ อันนี้คือประเด็นที่หนึ่งที่เราจะต้องพาพาเด็กทำนะครับ ผมว่าผมเชื่อว่าเด็กก็อาจจะได้เรียนมามาบ้างแล้วในเรื่องของทักษะต่างๆเหล่านั้น แต่ว่าเราหยิบเอาเรื่องราวของการ การสร้างผลิตภัณฑ์ การแนะนำผลิตภัณฑ์นี้เข้าไปอยู่ในเนื้อหาการเรียนการสอน มันก็จะทำให้นักเรียนสนุกมากยิ่งขึ้นครับ นักเรียนตื่นเต้นนะครับ เขาจะรู้สึกว่าเขาเขากำลังเป็นผู้ใหญ่ เขากำลังทำงานเดียวกันกับที่ผู้ใหญ่ทำ มันเป็นอะไรที่ท้าทายเขา แล้วก็เขาก็จะสนุกครับ ประเด็นที่สองครับประเด็นที่สองที่ เราจะต้องคุยกับนักเรียนก็คือว่า แล้วพอพอเขาสนใจอยากจะได้ของแล้วเนี่ยอยากจะได้สินค้าแล้ว เราจะส่งไปไปหาเขาได้อย่างไร นะครับ ส่งสินค้าของเรานะครับ ไปหา ลูกค้าได้ยังไง เราจะ ฝากคุณครูเวลากลับบ้าน ผ่านทางบ้านลูกค้าพอดี ฝากไปส่งได้ไหม หรือมันเยอะเกินไป เราต้องส่งทางไหนบ้าง ส่งทาง บริษัทที่เขารับบริการส่งสินค้าไหม พวกเคอรี่ พวกแฟดพวก อะไรพวกนี้นะครับ ที่มันมีอยู่เต็มไปหมดในปัจจุบัน ซึ่งมันเอื้อต่อการทำงานในลักษณะแบบนี้มาก ๆ เลย เราเราเราชวนเด็กคุยครับ ปรึกษาหารือกับพวกเขาครับ ใน สอง ประเด็นนี้ ก็จะทำให้นักเรียนของเราเนี่ยเห็นภาพที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นว่า เราไม่ได้ทำแค่ สินค้าอย่างเดียว เราไม่ได้แค่ผลิตอย่างเดียว แต่เราต้องใส่ใจเรื่องนี้ด้วยว่าเขาจะมาเจอเราได้อย่างไร เขาจะรู้จักสินค้าเราได้อย่างไร เขาจะเห็นบริการเราได้อย่างไร เขาจะประทับใจ กับสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาได้ขึ้นมาได้อย่างไร และประเด็นที่สองคือว่าแล้วเราจะส่งมอบนะครับสินค้าผลิตภัณฑ์บริการนี้ให้กับลูกค้าในช่องทางอย่างไร คุยกันสองประเด็นนี้ครับ ซึ่งมันก็จะทำให้เกิดกิจกรรมเยอะไปหมดเลยนะครับ ตั้งแต่การออกแบบ การใช้เทคโนโลยี การใช้สื่อสังคมออนไลน์เข้ามาช่วย สนุกครับกิจกรรมนี้มันจะเป็นกิจกรรมที่สนุกเลยแหละ นะครับ อันนี้ก็ลองทำดูนะครับ